ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ชีวิตติดเทอร์โบ สามราศี รวยทันใจ ถูกหวยสามตัวตรงๆ รับทรัพย์กระหน่ำ จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง ไปรับชมพร้อมๆกันค่ะ อันดับหนึ่ง ชาวราศีกุม ด้านการงานนั้นมีความรอบคอบในเรื่องของการงาน เช่นการวางแผน ซึ่งหลายครั้งสิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้จะเกิดผลสำเร็จและรุ่ร่วงไปได้ด้วยดี บางครั้งก็มีอุปสรรคบ้าง แต่ก็สามารถได้รับการคลี่คลาย ส่วนการเงินจะมีรายรับเข้ามาเพิ่มมากขึ้น รายจ่ายลดน้อยลง โดยเฉพาะได้ลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีโชคกับทะเบียนรถ ซึ่งเลขทะเบียนรถจะให้โชคลาภ โดยเฉพาะป้ายแดงบนท้องถนนที่เห็น จะให้โชคก้อนใหญ่แก่ท่าน ส่วนการเรียนมีโอกาสได้ไปต่างประเทศ หรือเรียนรู้อะไรใหม่ๆ แต่เน้นด้านภาษา ดวงความรัก การช่วยเหลือครอบครัว สร้างความมั่นคง เพื่อให้เกิดงานที่ดีของคนในครอบครัว ส่วนคนโสด มีโอกาสพบรักกับคนที่มาจากแดนไกล ด้านสุขภาพ ระวัง ปวดเมื่อยแขนขา และกล้ามเนื้อ รวมไปถึงคนมีโรคประจำตัว ซึ่งเกี่ยวข้องกับภูมิแพ้ ต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษ อันดับสอง ชาวราศีพฤษภ ดวงการงาน สัปดาห์นี้จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง หากใครไปสมัครงานเอาไว้ จะได้งานใหม่แน่นอน หรือใครที่คิดจะทำธุรกิจของตนเอง ก็จะประสบความสำเร็จ จะมีชื่อเสียง ได้ออกรายการทีวี หรือโลกโซเชียล เป็นที่รู้จักในคนหมู่มาก ส่วนการเงิน ดวงดีมาอันดับหนึ่ง หมายเลขบัญชีธนาคาร หรือรหัส เอ ที เอ็ม จะให้โชค มีกำไร ซึ่งมีโอกาสได้หยิบจับเงินแสนเงินล้าน เงินทองจะไหลมาเทมาอย่างแน่นอน เป็นสัปดาห์ที่มีแต่โชคลาภเงินทอง ส่วนการเรียนจะทำอะไรก็จะต้องมีคนช่วยเหลือ จึงจะเรียนรู้ได้สำเร็จตามต้องการ ดวงความรัก มีปากมีเสียง และสุดท้ายจะเข้าใจกันดี ส่วนคนโสด มีโอกาสพบรักกับคนหน้าตาดี ด้านสุขภาพนั้น คนเจ็บป่วยจะดีขึ้น การทำศัลยกรรมความงาม หรือการเปลี่ยนแปลงบุคลิกเสื้อผ้าหน้าผมจะดีขึ้น สุดท้ายนี้ ชาวราศีกรกฎ ดวงการงานจะมีการขยับขยายเพื่อให้การงานได้ดั่งใจและเป็นไปตามที่วางแผนเอาไว้ คุณจะได้รับข่าวดีจากงานมีชื่อเสียง ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ผิวขาว ซึ่งหากใครขยันหมั่นเพียร ช่วงนี้จะมีรายได้พิเศษเข้ามาเรื่อยๆ การเงินช่วงนี้มีรายได้เข้ามามากยิ่งขึ้น โชคลาภจากทะเบียนรถจะมีโอกาสที่จะทำให้คุณนั้นพลิกชีวิตกลายเป็นเศรษฐีใหม่ หากต้องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ให้ซื้อไว้สักใบ เศรษฐีหน้าใหม่อาจจะเป็นคุณ ส่วนใครที่กำลังเรียนอยู่ ทุกๆอย่างจะสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง และจะประสบความสำเร็จ สามารถสอบผ่าน ดวงความรัก การที่ทุ่มเทและดูแลช่วยเหลือกันและกัน จะทำให้คุณนั้นไปได้ไกล ส่วนคนโสด มีโอกาสพบรักกับลูกค้า หรือพบรักในที่ทำงาน ด้านสุขภาพ มีสุขภาพแข็งแรงดี เพราะช่วงนี้ใส่ใจดูแลตัวเองเป็นพิเศษไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ